สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Channel DeathSapiens วันนี้เราจะมาทำภารกิจของโคตรลูกผู้ชายกันซึ่งนั่นก็คือเล่นโหมด UltraNightmare ใน DoomEternal ซึ่งโหมดนี้เนี่ยความยากของมันเท่ากับ Nightmare เพียงแต่ว่าเรามีเพียงแค่ชีวิตเดียวเท่านั้นถ้าตายแล้วก็คือตายเลย เซฟโดนลบนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลย ต่อต้านสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงที่นรกสามารถปลุกขึ้นมาได้ ความเลวทรามทั้งหมดที่มนุษยชาติสามารถก่อขึ้น เราจะส่งให้แก่พวกมันเพียงแค่เจ้าคนเดียว ฉีกและกระชากจนกว่ามันจะเสร็จสิ้น เราต้านพวกมันเอาไว้ไม่ไหวแล้วฉันไม่สามารถได้ยินพวกเขาไม่นะถอยทัพเร็ว พวกมันฆ่าทุกคนพวกมันอยู่ทุกที่เลย ได้รับสัญญาณจาก เอช ซี หนึ่งห้าห้าหก จำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บล้มตายได้ขึ้นไปถึงหลักพันล้านแล้ว พวกมันกำลังพังเข้ามา เราต้องสวดอ้อนวอนเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง ภาวนาว่าเขากำลังเฝ้ามองอยู่ ได้โปรดใครก็ได้ถ้าหากว่าคุณได้ยินฉันถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่นั่น กำลังดำเนินการค้นหาสัญญาณของนักบวชนรก เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกได้ถูกครอบงำโดยเหล่าผู้ลุกลาน เราได้ล็อกพิกัดของนักบวชนรกแล้ว เราได้ระบุพิกัดแล้วแต่สัญญาอาจจะอยู่ได้ไม่นานเขาคือคนที่พวกมันเกรงกลัวไม่ใช่เพียงแค่บุรุษผู้นั้นหรือทหารของเขาพวกมันกลัวสัญลักษณ์แห่งอสุรกาย มีใครเหลืออยู่บ้างไหม ใครก็ได้ได้โปรดได้โปรดช่วยเราด้วย เอาละแต่เวลามาลุยกันแล้วไอ้เจ้าพวกซอมบี้เหลือขอ ฉันจะแจกลูกซองให้พวกแกได้ชิมกัน ผมได้ที่มาของสัญญาณนักบวชนรกแล้วจะรู้พิกัดในชุดของคุณ เก็บเอาประตูสิ ไปกันได้แล้ว ลูลน่าตายซะ นี่ของแกอืม และนี่ก็ของแก ตายสิอืม ขี้เกียจลองเลื่อยไฟฟ้านี่จริงๆ ตายซะไอ้สารเลวนี่นะต้องโดนแบบนี้ มาเป็นที่รับเลื่อยไฟฟ้าให้กับฉัน อีกสักทีหนึ่ง อืมฉันจะรีบไปทำภารกิจ เอาละไปลุยกันได้แล้ว ลุยกันต่อ อืม แล้วก็ไปเก็บ secret ซึ่งก็เป็นตุ๊กตาเจ้าซอมบี้ อยู่ชั้นล่าง ฮึบเฮ้ย ไม่โดนอืมสักที ใครคิดว่ามันน่ารักบ้าง ตายซะเจ้าตัวเกะกะ ฮึบอืม เก็บเกาะ ทุกอย่างพร้อมแต่เวลาใช้ sticky bomb ละ โอเค ได้เวลาไปลองของกัน เปิดสิ หวัดดีพวก ตายซะ ฉันจะไม่ฆ่าพวกแกทุกตัวจะฆ่าเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นแต่สำหรับฉากนี้ต้องฆ่าพวกแกทุกตัวอืม ตายซะมาเลยเจ้าจ่า รับไปอีกสิ ใครแน่จริงก็ตามมา ฉันแจกให้พวกแกทุกตัวไม่ต้องขอฉันให้เลย อืม อยู่ตรงไหนกันบ้างแสดงตัวมาสิ ไปอืม low ammo เหรอ ไม่มีปัญหาเอาสักทีนึงไปมาโผล่ตรงนี้ ฉันเก็บกระสุนก่อน อืม เอาละฉันมาแล้ว แกอยู่ไหนกันบ้าง อืมอย่าให้ฉันรอนานแสดงตัวออกมาเร็วๆ เห็นแกละรับไปซะ พวกแกนี่มันกากกันจริงๆยิงไม่โดนฉันเลยหรือไงเลือดฉันยังเต็มอยู่เลย มานี่สิเจ้าพิมพ์ อืม อยู่ตรงไหนกันอีกฉันเห็นกันแล้วเจ้าจ่าสองตัว คงจะเหลืออีกสองตัวสินะอืมปล่อยกระสุนไม่ออก ไม่เป็นไร ยังมีเจ้าซอมบี้ด้านล่าง ซึ่งไม่นับ น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งนั่นไงรับไปซะ เจ้าอิมอืมแกคงเป็นตัวสุดท้ายละของที่นี่ จบสิ้นแล้วสินะ ยอดเยี่ยมไปเลยเลือดไม่ลดเดี๋ยวก่อน ไม่มีกระสุนมีกระสุนให้เก็บสิด้านล่างต้องมีกระสุนให้เก็บ นี่ยังไงล่ะ โอเคเอากระสุนฉันคืนมา ฮึบ ลุยกันต่อละ หน้าแกนี่มันอุบาทจริงๆเลย นักบวชนรกคนแรกได้ถูกกำจัดแล้วการครอบครองพื้นที่บนโลกโดยปีศาจนรกได้ลดลง สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยังคงเหลือนักบวชนรกอีกสองคน
Remaining.
โอเคแต่เวลาอัปเกรด full auto shotgun ฉบับปืนกล เฮ้อ เข้าใจแล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่ใช้ เราจะใช้ sticky bomb เป็นหลักก่อน ตรงนี้ก็จะมีไอเทมลับอีกอันหนึ่ง ฮึบ ตุ๊กตา Doom Slayer สุดน่ารัก เดี๋ยวเวลาลุยกันต่อซอมบี้พวกแกต้องตายทุกตัวที่นี่ จริงๆแล้วก็อย่าเสียเวลาข้ามเลย ไปลุยกันเลยดีกว่าด้านล่างเฮ้ยหวัดดีพวกใกล้เกินไปป่ะเนี่ย ตายซะไอ้สารเลวเอาละเราจะข้ามไปเก็บกระสุน ใครที่ไม่จำเป็นแล้วก็จะข้ามไปเลยเพื่อ เก็บรักษาทรัพยากรของเราเอาไว้ แล้วเพื่อเป็นการลดเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงที่จะได้รับการบาดเจ็บ ฮึบ แต่เวลาลุยกันต่อละ ไอหัวสมองฉันมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้แก ซอมบี้ตายซะ ฉันเห็นแกแล้ว ละฉันมาหาแกแล้วไอ้สารเลว หวัดดีเพื่อนฝูงตายซะ ที่เหลือก็แค่เก็บกวาดลูกน้องของพวกแกไอ้พวกตัวกระจอก เหมือนฉากเมื่อกี้เนี่ยแหละเจ้าหิมแล้วก็เจ้า ทอทหาร อยู่ไหนกันแล้วล่ะ ซอมบี้พวกแกมันเกะกะ ตายไปกันแล้วกัน เจ้าอิมแกอยู่ไหนกัน เก็บกระสุนก่อน ตรงนี้นี่เอง มีตัวหนึ่งตรงนี้เรียบร้อย ไม่ได้แอมฉันหรอก อยู่ตรงไหนกันอีกล่ะ อย่าให้ฉันเสียเวลาตามหาพวกแกนานๆสิ ฉันจะลงรีบไปทำภารกิจต่อ อยู่ตรงนั้นสินะ มีแค่ซอมบี้เหรอต้องมีพวกแกสิเจอละเรียบร้อย หมดแล้วสินะ ตรงนี้น่าจะมีถังน้ำมันฮึบ นี่ไง แล้วก็กระสุนช็อตกัน เฮ้ย อาวุธโปรดของเรา Heavy Cannon แผนที่ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่จำเป็นสำหรับเรา เพราะว่าเราเข้าใจทุกซอกทุกมุมของที่นี่หมดแล้ว สวัสดีพวกพวก เสียใจด้วยแกมาสุดแค่นี้แล้วซอมบี้ แกขึ้นไปเก็บเกราะกันฮึบ เกราะเต็มห้าสิบแต่เวลาลุยต่อละ หนีเจ้าสารเลว เจ้าผีนรกลิงกัง มีพวกแกอยู่แถวนั้นอีก ฉันจะจัดการพวกแกก่อนเพราะฉันจะเก็บ ถังน้ำมัน สำหรับเลื่อยไฟฟ้ามาแล้วเหรอจากหัวสมอง ได้เลยฝากไว้ก่อนเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปซิวพวกแก รับนี่ไปซะนี่ของแกนี่แน่กระทืบหัว โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บไอเทมกันก่อน ฮึบ มีตรงนั้นตัวหนึ่งตายซะแล้วก็ด้านล่างอีกตัวหนึ่ง ฮึบ เจอละ ที่เก็บไอเทมเหรอ ได้มาแล้วตุ๊กตาเจ้ายิ้ม สวัสดีพวกพวกแกคงเหงาละสิท่าให้ฉันเล่นด้วยคนนี่แน่กระทืบหัว ตรงนี้ก็จะมีเจ้ายิ้มอยู่สามตัวถ้าจำไม่ผิดตัวที่หนึ่งตายซะ ตัวที่สองด้านล่างรับนี่ไปแล้วก็ตัวที่สามอยู่ฝั่งโน้น ฉันกำลังไปหาแกแกรอฉันก่อน ฮึบไม่โดนกันเหรอบ้าเอ้ย เข้าเต็มหน้าเลยปะโถเอ้ย Sentinel Armor โอเคขึ้นไปข้างบนก่อน ฝั่งนั้นมี นี่ไงล่ะเลือด เติมเลือดให้เต็ม แต่ที่คุณจะต้องใช้อาวุธนี้เป็น อาวุธหลักก่อนเพราะกระสุนหมด แต่หัวสมองฉันเห็นแกอยู่ เดี๋ยวจ้าพวกแกต้องตาย เอาละฉันลงไปลุยกับพวกแกเลยแล้วกัน เสียเวลาอยู่ตรงนี้ แล้วไม่ได้มี sniper ซะหน่อย ละเปลี่ยนเป็นอาวุธเดิมเจ้าบ้าเฮ้ย บังอาจซะจริง อืมตายซะนี่นะเฉือนคอ ไอ้สารเลวฉันจะจัดการแกด้วยแบบนี้ตายซะเออเลื่อยไฟฟ้าคงชอบแก รับกันไป ฉันเห็นพวกแกอยู่ คิดจะยิงฉันเหรอ สารเลว แกต้องโดนแบบนี้ นี่แน่ขัดขาเตะหัว นี่ของแก เละไปซะ หมดแล้วละสิท่า โอเคไม่ขี้เหร่นะเลือดยังเต็มร้อยอยู่ ถึงไม่เต็มร้อยตรงนี้ก็มีกล่องปฐมพยาบาล กระสุนช็อตกัน เดี๋ยวนะเหมือนจะมีใครลอบโจมตี หวัดดีเพื่อนฝูง ฉันคงไม่ต้องทำอะไรกับพวกแกที่นี่ แต่ก็ประมาทไม่ได้โดนพวกมันตบสองทีตาย เพราะนี่คือ UltraNightmare อีกตัวหนึ่งนี่ของแกเละไปซะ เข้าใจแล้วน่า ฮึบ และนี่ก็ของแกเจ้าจ่าแกอยู่ไหน Show yourself motherfucker นี่นะ ฉันมาแล้วเจ้าบ้าเอ้ย บอกแกนี่มันจริงๆเลย ฉันเห็นแกอยู่ไอ้ผีนรกลิงกัง แกเป็นอดีตแล้วสินะเดี๋ยวก่อนยังอยู่เหรอ ได้สิ ขอฉันเติมเลือดก่อน แล้วก็เก็บกระสุนคืนมาเหมือนเดิม เอาละได้เวลาแหกด่านหัวลำโพงกันแล้ว แหกด่านเป็นยังไงต้องมาดูกัน เดี๋ยวโชว์ให้ดู เดี๋ยวนะมีพวกมันอยู่ด้านล่าง ถล่มด้วย Heavy Auto ก่อน แล้วก็พวกซอมบี้แก่กาพวกนี้ต้องทำลายทิ้ง เราจะได้เดินทางสะดวกง่ายๆแหกด่านง่ายๆจ่านรกอืมไม่เป็นไรกระสุนหมด โอเค ได้เวลาแหกด่านละ วันนี้พวกพวกรับนี่ไป ฮึบข้ามไปเลย ฮึบนี่ทางนี้
Cleansing of Earth is a necessary step.
รับนี่ไปจ้า See you later Terminator ไว้เจอกันโอกาสหน้า เดี๋ยวสิเจ้าหัวสมองมันมาแล้วมันไล่หลังมา หลบก่อนเขียเลือดเต็มอยู่เก็บแค่กระสุน เก็บเวลาไปลุยกัน เข้าใจละ ดูแล้วนะ เฮ้ย ฉันมาแล้ว บัดดีพวกสารเลวเอาไปอีกทีหนึ่งไม่โดนกันเหรอและนี่ของแกเจ้าหัวสมอง ตายซะให้ฉันถอนลูกมะกอก โอเคได้เวลาซิวพวกแกแล้วอยู่ไหนกันบ้างล่ะ นี่ของแกเจ้าจ่าสักทีหนึ่ง อืม ได้เวลาประหารพวกแกทั้งหมด อยู่ไหนกันบ้างฉันเห็นพวกแกอยู่ รับนี่ไปซะเจ้าอิม ฮึบ มาเอ้ยไม่โดนกันเหรอ ฉันอยู่ทางนี้ โอเค ฮึบ ถังน้ำมันอยู่ชั้นบนเดี๋ยวก่อนนะเรามีน้ำมันแค่สองถังเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเลื่อยเจ้าหัวสมองได้ คงจะต้องใช้วิธีการ ฆ่ามันด้วย sticky bomb แกจะหนีไปไหนเจ้าหิมฉันอยู่ทางนี้ จะตบฉันระยะประชิดเหรอเร็วเกินไป นี่ไงคิดว่าแกทำสำเร็จเหรอไม่ได้แอบฉันหรอกรับนี่ไปเจ้าหัวสมอง มือของแกพังแล้ว อืม เละไปซะ ฉันเก็บเลือดก่อน บ้าเอ้ย เหลือสิบเจ็ดได้ยังไงเนี่ย มันโจมตีด้วยระเบิดซะสิ ได้เลยแกรอฉันก่อนฉันจะล้างแค้น แต่เวลาของแกแล้วไอ้สารเลวฆ่ามาสิ อืม ตายซะ แกอยู่ไหนด้านบนได้เลย รอฉันก่อน อืมจะได้ขึ้นไปจัดการแก เอาละรับนี่ไปรัวๆฉันอยู่ทางนี้เจ้าหัวสมอง ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ถึงวันตายของแกแล้วไอ้สารเลวอืม นี่แน่ อืม จะทำอะไรฉันซอมบี้ และนี่ก็สำหรับพวกแกอย่าทะเลาะกันเอง ฮึบ พอละ ที่เหลือก็แค่เก็บกวาดอยู่นี่เองเหรออืม ตายซะนี่แน่ มาแล้วเหรอหัวสมองตัวที่สอง ฉันจะข้ามแกละ แกมันไม่จำเป็นสำหรับฉัน ฉันจะไม่เสี่ยงสู้กับแกฉันจะเก็บเลือดและกระสุนเอาไว้ ยู เอ ซี ต้องการขอบคุณคุณสำหรับการสนับสนุนในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ความเจ็บปวดของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา นี่ของแก ตายซะ ข้ามไปฝั่งนู้นฮึบ เฮีย แล้วก็เดี๋ยวนะใช่แล้วต้องไปตรงนั้น อืม แล้วก็ข้ามกลับขึ้นไป รอไฟหายไปก่อน ฮึบ ข้ามไปเอาเกราะ เฮีย แล้วก็ข้ามไปจุดเดิม ฮึ สวัสดีเพื่อนฝูง อืมนี่แน่ ฉันแค่อยากจะฆ่าแกเล่น อืม นี่แน่ แล้วก็สำหรับแกซอมบี้ อืมอืม เละไปซะ เคเหลือพวกมันอีกตัวหนึ่ง เอานี่ไปกันแล้วกัน ไม่มีสินะตรงนี้โอเค รับนี่ไปเละไปซะให้ตายสิกระสุนหมดแล้วงั้นเหรอ โอเคตรงนี้มีกระสุนแล้วเราก็โดดขึ้นไปฮึบ เก็บไอเทมลับ เก็บไปด้วยกันต่อได้แล้ว เกเกี้ยงแล้วสินะ กระสุนกระสุนเก็บให้หมด ไอ้หัวลูกชิ้นโผล่มาสิ สิทางนี้ ไม่โดน รับนี่ไป เสร็จฉัน ตายซะ และนี่ของแกเจ้าจ่า แล้วก็เราก็มาถึงฉากที่ยากที่สุดของ mission นี้ เป็นไงเป็นกันลุยกัน ฉันมาแล้วพวกพวกรับนี่ไป ใครพร้อมก็ตามมาเจอกันด้านบนได้เลย รับนี่ไปเจ้าหัวลูกชิ้น ถอนลูกกระตาตายซะ นี่ของแกบ้าเอ้ยยิงมาเป็นชุดเลยและนี่ของแกเฮ้ย ตายซะ เรียบร้อย ไปละสองตัว โผล่มาได้เลย จะสารเร็ว เราเก็บเลือดกันละ มีลูกชิ้นอีกตัวนึงกำลังโผล่มาฉันเห็นแกแล้วรับนี่ไป ตายซะ แกแหกแล้วพวกมันออกไปก่อน แปดสิบหก โอเค เดี๋ยวนะ ฮึบ บ้าเอ้ยไม่โดน ตายซะ มีถังน้ำมันแถวนี้อยู่อีกจุดหนึ่ง
Forget about the future.
รับนี่ไป บ้าเอ้ยมากันเป็นขบวนเลยหลบก่อน เก็บเลือดก่อนละตอนนี้ แกได้เลือดละถอยก่อน ในไงถังน้ำมันบ้าเอ้ย ตอนนี้ไม่มีเลือดแล้ว เป็นไงฝั่งนั้น ฉันจะฆ่าแกเจ้าหัวสมองแกอยู่ไหน ฉันได้เลื่อยไฟฟ้ามาแล้ว แกต้องตายด้วยเลื่อยไฟฟ้าฉันไม่เสียเวลาเล่นกับพวกแกด้วย sticky bomb บ้าเอ้ยยี่สิบสาม วิกฤตละถอยก่อน แล้วต้องไปฆ่ามันด้วยไอ้นี่เท่านั้น วันนี้พักพวกตายซะ เรียบร้อย แหกด่านได้ละ นี่ของพวกแกเข้ามาได้เลย เสียงสุดๆไปเลยให้ตายสิเมื่อกี้นี้ ผิดแผนไปหน่อย เละไปซะ เดี๋ยวฉันเติมเลือดให้เต็มก่อน อันตรายจริงๆรอบเมื่อกี้นี้ รวมกันตายหมู่แยกอยู่ตายทีละตัว สโลแกนของพวกแก เดี๋ยวนะโอเคยังมีเลือดให้เก็บอยู่ หนึ่งร้อยเต็มเหมือนเดิม ตอนนี้ฉันยังเผาพวกแกเอาเกราะไม่ได้ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหา
The U A C, because it takes a lot of hard work to make a prophecy happen.
อืม บ้าเอ้ย โดนมันซิลอีกจนได้ เดี๋ยวก่อน ขอลงไปเติมเลือดกับพวกมันก่อน อ๋อตรงนั้นมีอีกจุดหนึ่ง เอ เก้าสิบสอง ซอมบี้เลือดด่วนอืม หนึ่งร้อย เล่นโหมด UltraNightmare เราจะต้องเก็บเลือดให้หมดแล้วก็บริหารทรัพยากรให้ดี รับนี่ไป จัดการพวกจ่าแล้วก็จะบวกอิม โจมตีมาละ ตัดกำลังมันด้วย shotgun เอ้ยไม่ใช่ด้วย sniper ก่อน ยังไม่หมดอีกเหรอเหลืออีกหนึ่งตัวสินะ มีตรงนี้อีกตัว ตรงนั้นอีกตัวบ้าไอ้กระสุนหมด ไม่ใช่ปัญหาเป็นไงเป็นกันแต่เวลาลุยกันละ เจอแบบนี้หน่อยสันเร็วจะหนีไปไหน ฉันอยู่ทางนี้เจ้าอิม หลบหนีได้สินะ เหลืออีกหนึ่งตัวเท่านั้น เรียบร้อยเกลี้ยงแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาไปบู๊กับพวกฝั่งนู้นละ โลแอมโม แถวนี้ไม่มีกระสุน สำหรับ sniper แล้วหรือไง ช่างมันเป็นไงเป็นกัน ไกลเกินไปสินะ ฮึบ เจอแบบนี้หน่อยจ้า รับนี่ไปนี่ของพวกแก ใครสดตามฉันมา โจมตีมาแล้วเหรอได้สิ รับไปซะ แบบนี้น่าจะ play safe กว่า ฉันอยู่ทางนี้ อีกทีหนึ่งมาเป็นกระสุนให้ฉัน โผล่มาสิ เจ้าบ้าเอ้ย ไม่โผล่มาอีกเหรอ นี่แน่เป็นกระสุนให้ฉัน ยอดเยี่ยม เอาละฉันได้เลือดและกระสุน มาพอสมควรแล้วในเวลาออกจากที่นี่กันละมีเจ้าแมงมุมอยู่นั้นตัวหนึ่งเราต้องทำลายปืนของมัน ไอ้ฉันเร็วปืนของแกพังแล้ว เดี๋ยวเวลาถล่มทำลายแกละ เช่นทางนี้ รับนี่ไป เจอแบบนี้หน่อย ฉันอัดให้แกไม่ยั้ง รับไปเยอะๆไอ้สันเร็ว sticky bomb มาไปอีก สักทีหนึ่ง เรียบร้อยเกลี้ยงเฮ้ยบ้าเฮ้ยลอบโจมตีกันเหรอ อยู่ตรงไหนกันน่ะ สารเลวฉันเจอแกแล้ว เออ เออเป็นเรื่องกระสุนให้ฉัน เฮ้ยบ้าเฮ้ยโจมตีตัวหนึ่ง สันเลวฉันจะตายเพราะแกไม่ได้ คานเมเกอร์อยู่บริเวณนี้ เธออยู่ภายในวิหารปีศาจนรก ผมจะแสดงพิกัดตำแหน่งของเธอบนชุดของคุณ แต่เวลาออกจากที่นี่ละ ที่ตั้งการรวมตัวของพวกนักบวชนรกอยู่เหนือตำแหน่งของคุณ การสแกนของผมตรวจจับได้ว่ามีลิฟต์อยู่ใจกลางวิหารแห่งนี้ ชอบจริงๆเลยเสียงสวดมาทุสกานี้ มิกกอร์ดอนคนแต่งเพลงให้ DoomEternal ได้รวบรวมคนเกือบ ยี่สิบ คน รวมถึงนักร้องทิเบตเพื่อทำ track นี้ เดี๋ยวก่อนนะมึนมากเลยทุกทีเวลาที่ฉากมันเป็นจอแดงๆ ยิ่งเฉพาะฉากนี้มันเป็นสีแดงเกือบหมด ฮึบ เข้าใจนะ เดี๋ยวก่อนรออยู่ตรงไหนเนี่ย เจอละ ที่จริงแล้วต้องเรียกว่าโคเด็กซ์ติดเรียกรอมาจากเดียบโล ได้เวลาไปดูขี้หน้าของนักบวชนรกทั้งสองตัวกัน คานเมเกอร์ได้แสดงตัวในการรวมตัวนี้ แต่ว่าเมื่อเธออยู่นอกอาณาเขตของเธอว่ากันว่าไม่มีใครสามารถที่จะทำลายล้างเธอได้ มะมันเป็นไปได้ยังไง ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถผ่านประตูนั้นเข้ามาได้ นี่ไม่ช่วยให้หยุดอะไรทั้งนั้น พิธีกรรมพลีโลกใบนี้สำหรับคานเมเกอร์จะถูกก่อขึ้น และพลังงานทั้งหมดจะถูกฟื้นฟูขึ้นใหม่อีกครั้ง เป็นดังคำทำนายที่ถูกบันทึกไว้ว่ามันจะสร้างขึ้นจากวิญญาณของผู้ไม่ศรัทธา แกไม่สามารถช่วยพวกเขาได้จากการพิพากษา ครั้งนี้เจ้ามาไกลเกินไปแล้ว เจ้าไม่สามารถขัดขวาง นี่เป็นโอกาสที่มวลมนุษยชาติจะได้สำนึกความผิดบาปและรับใช้พวกเรา เจ้าไม่สามารถฝืนเจตจำนงของคานเมเกอร์ เปิดการทำงานของประตูมิติเดี๋ยวนี้ ควรเป็นเจ้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งของเรา